ครับก็เป็นเส้นทางการเดินเท้านะครับ ที่จะเข้าไป ชมนะครับธรรมชาติแล้วก็ ความงามของ น้ำตกขุนกรณ์นะครับ อยู่ในพื้นที่ของ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเรา วันนี้มี นักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ก็มากัน หลายคณะหลายขบวนทีเดียวนะครับก็เราก็ไป ชมธรรมชาติและชมความงามของ น้ำตกขุนกรณ์ พร้อมๆกันเลย นะครับ โอ้วันนี้นะฮะเราจะได้ ผจญภัย ออกเหงื่อ กันนิดหน่อยนะครับ จะได้ก็ โดยหมอไปเลยนะครับ ก็ จุดนี้เป็นจุดที่จะ เข้าสู่ เส้นทางเดิน ชมธรรมชาตินะฮะ ก็จะมี ระเบียบแล้วก็วิธีปฏิบัติ นะครับของการ เข้าชม ธรรมชาติเส้นทางนี้นะฮะ ที่น้ำตกขุนกรณ์นี้นะครับ
เดี๋ยว
สี่ร้อยเมตรนะครับ เส้นทางที่จะเข้าไปนะครับ <laughs> โอ้ยเนาะ ค่อยๆเดินไปอ่ะ
สี่ร้อยเมตรเนี่ยไกลแน่
บักไกลบักไกล มันจะขึ้นดอยลง เพ่มาเพ่มาเลย มา เพ่เพ่ใจเย็น ลงมา ตอน นี่คือ เส้นทางเดิน ป่านะครับชมธรรมชาตินะครับ ป่าเขาก็จะ ค่อยๆนะเพ่นะลุ่มเพ่ ระหว่างทางเราก็จะได้ สัมผัสกับองค์ความรู้ต่างๆนะฮะก็เกี่ยวกับ ต้นไม้นะฮะต้นตอก หลายอย่างนะครับ ได้ความรู้ตัวได้ ออกเหงื่อตัวแล้วก็ได้ชม ธรรมชาติตัวครับ ก็ค่อนข้างจะเป็น ป่า ธรรมชาตินะครับที่อุดมสมบูรณ์ นะครับ
วางไว้นี่เหรอ รอพ่อกับแม่ด้วยค่ะ แล้วปู่ไปอยู่ไหนนะ ปู่อ่ะ เอาปู่ก็ตามกับข้าวไปตรงนู้นน่ะปู่ไม่ไปนู่นด้วยเหรอ อะไรคะลูก อ่ะมาวางไว้ลูก เออไปไปเลย ดูน้อง น้อง น้องเดินดีๆหน่อย น้องเดินดีๆหน่อยน้องเดินดีๆหน่อยจ้า โอ้ย
เอาไปต่อกันแล้วเลยนะครับ